เช้าขึ้นมาแขวนชายคาเรียงรายนำนกต่อคู่กายเดินสายเข้าป่าใหญ่ สายมาเลสายป่าสายนกไทย
ครับสวัสดีครับผมพี่น้องแฟนรายการนะครับร้อยเรื่องราวชาวนกเขานะครับเสียนเล็กเสียนใหญ่ เสียนไม่เสียนเก่านะครับอาจารย์นกเขาทุกๆฐานที่มานนกเขาทุกๆคนทุกขายนะครับเนื้อตายกลางอีสานนกควักบอกไปถึง เอฟ ซี นกเขาตัวอาเซียนพี่น้องครับเวียนไปถึงกรุงลงกาแม่น้ำสาละวินวันนี้นะครับเหมือนเดิมลาว่าพี่น้องไปจบสำหรับการลายลาจะเลยวันนี้นะครับนกต่อตัวไม่ลานะครับหลังจากอยู่บนลานฝึกเห็นว่าจะออกลาเฉลยได้เลยนะครับก็พาออกกันมานะครับให้พบกับไอ้เจ้าควายเหล็กนะครับตัวนี้บริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับใกล้ๆน้ำนะครับทำตีตากหญ้าไว้เรียบร้อยเลยนะครับ อยู่ริมน้ำนะครับแต่เดี๋ยวคลื่นนะครับเราจะต้อง ผูกไว้กับหญ้าหรือว่าฝังไว้กับดินนะครับป้องกันนกพาลงไปในน้ำนะครับถึงจะลำบากกับเราคู่มันกว้างนะครับตรงนี้ โอเคนะครับติดตามตอนต่อไปครับพี่น้องครับเชิญครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว แรกเริ่มประเดิมใจนะครับ ฝ่าวันไม่ก็ไอเจ้าควายเล็กนะครับวันนี้ โอ้ยจะเลยตัวเล็กกับนัด ปฐมมาฤกษ์นะครับ เฮ้ยควายเล็กเฮ้ย เฮ้ย เอาควายเล็กเฮ้ย เอา แรกเริ่มประเดิมใจเลยลูกเอา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาเอา เอาเอา แรกเริ่มประเดิมใจ ฝ่าวันไม่ก็ไอเจ้าควายเล็กนะครับวันนี้ตัวนี้ ถือว่า ตอบโจทย์แจ้งความมั่นนะครับ ส่งสัญญาณก้าวสู่สถานะนกต่อตัวไม่ก้อง SK ฟาร์มนะครับวันนี้กับเจ้าฝ่ายเล็กนะครับสวยงามมากนะครับจู่ความนัดเล็กสนามเล็กเต็มเล็กนะครับขอบพระคุณมากมายนะครับที่ช่วยกดเลยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นสัญญาณเตือนในการชมคลิป ครั้งต่อๆไปนะครับจะพยายามทำคลิปสนุกและนานไหมพอมีพี่น้องได้ชมกันแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับขอบคุณครับ
เล่นนกเขาสุขกายสบายใจสร้างอาชีพเสริมรายได้กฎหมายให้เสรี มรดกไทยคู่สังคมนานปีสมัยปู่ทวดเรามีนกเขาดีคู่บ้านคู่เมือง